รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณมุ้ยครับ ผมซาบซึ้งมาก แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณมุ้ยจริงๆนะครับ ที่เป็นห่วงผม แล้วก็ดูแลผมดีขนาดนี้
ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับฉัน ฉันเชื่อว่าคุณชาคริตก็ต้องอยู่ตรงนี้เหมือนกันล่ะค่ะ
ผมอยากรู้จักคุณมุ้ยให้มากกว่านี้ครับ คบกับผมได้ไหมครับ
เออ คุณชาคริต แน่ใจอย่างที่พูดออกมาแล้วเหรอคะ
แน่ใจที่สุดครับ คุณมุ้ยนะครับว่าไง
ดิฉันรับรองค่ะคุณหญิงสจีว่าตาคริสเนี่ยยังไม่มีแฟนอย่างแน่นอน ถ้าตาคริสมีแฟนฉันต้องทราบสิคะ หนูพิมพ์หนูพิมพ์ก็คิดมากไปได้
พิมพ์ก็ไม่ได้อยากจะคิดมากนะคะคุณป้า แต่ถ้าพี่คริสเขาไม่ได้รักพิมพ์อ่ะ พิมพ์ก็ไม่อยากจะฝืนใจใคร
โอ้ยหนูพิมพ์อย่าเพิ่งตัดรอนสิจ๊ะ อะ ถ้าคุณหญิงสจีกับหนูพิมพ์ไม่สบายใจ ดิฉันจะจัดการมั่นตาคริสกับหนูพิมพ์โดยเร็วที่สุด
อืมมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นละค่ะคุณหญิงพี่
ดีไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ
โชคดีนะคะเนี่ยที่คุณชาคริตไม่เป็นอะไรมากอะ โอ๊ย ขอโทษค่ะ คือขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณหมออนุญาตให้คุณกลับบ้านได้เร็วกว่าที่ฉันคิดเองนะคะเนี่ย
พอดีผมเป็นคนหัวแข็งนะครับ ไปครับ
ค่ะ
ตกลงว่าพี่กับคุณชาคริต ตกลงคบหาดูใจกันแล้วเหรอจ๊ะ
อุ้ย เบาๆเดี๋ยวพ่อได้ยิน
เออใช่ แล้วเรื่องเนี้ยอย่าให้พ่อรู้เป็นอันขาดนะ พ่อยิ่งเกลียดคนรวยๆอยู่
แล้วพี่กับเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปด้วยกันรอดหรือเปล่า ก็แค่ลองคบกันดูก่อนก็เท่านั้นแหละ แต่อีกอย่างอะนะ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะบอกเขายังไงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเราอะ แล้วยังไหนจะเรื่องที่ พี่เคยเป็นคนซุ่มซ่ามทำบะหมี่เขาหกกระจายเต็มร้านอีกอะ
หืม พี่มุ้ยก็ยังไม่ต้องบอกอะไรเขาตอนนี้สิจ๊ะ ลองคบกันไปดูก่อนแล้วค่อยหาจังหวะบอก
เอางั้นเหรอ
เอางั้นดิ เชื่อสาย
มานี่เร็วมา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 
อ๋อ
อืมมานั่งเลยลูกนั่ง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 
ครับ ขอบคุณครับแม่
เหนื่อยไหมลูก ไปทัศนศึกษามาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ นักศึกษาได้ความรู้กันเพียบเลยครับ
เออแล้วช่วงนี้งานที่โรงแรมเป็นยังไงบ้างลูก
อ๋อ งานที่โรงแรมก็ดีนะครับแม่ ตอนนี้ผมสั่งปรับเปลี่ยนเมนูบุฟเฟ่ของห้องอาหารแล้วก็คาดว่าจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นอีกครับ
อืม งานโรงแรมก็ดีงานสอนก็ดี งั้นก็แสดงว่า ตอนนี้คริส happy สิลูก
ครับ
งานดีเลยแม่จะได้เตรียมงานหมั้นระหว่างคริสกับหนูพิมพ์สักที
แม่ว่าอะไรนะครับ
เรื่องแค่นี้เนี่ย แก้ปัญหาเองไม่ได้เรื่องไงวะ
ไม่ได้
เอ้า
หน้าด้าน แกก็มั่นๆก็แต่งๆกับน้องพิมพ์นั่นไปเถอะวะเรื่องมันจะได้จบสักที
เออ
แกเป็นเพื่อนฉันนะเว้ยแกพูดงี้ได้ไงวะ
เอ้าก็ฉันกับไอ้หมอเนี่ยเบื่อเต็มทีแล้วนะเว้ยที่ต้องมาคอยรับมือกับน้องพิมพ์ให้แกเนี่ย แล้วน้องพิมพ์นี่ก็แสบมากอ่ะ
ใช่ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะ เราสองคนเนี่ยต้องทำการทำงานเหมือนกันนะเว้ย
ใช่
จะให้วิ่งไปช่วยทำมุกให้แกหนีน้องพิมพ์ทุกครั้งอะเป็นไปไม่ได้
แต่ฉันไม่ได้รักน้องพิมพ์
เอ้า แกก็บอกคุณหญิงแม่แกสิว่าแกจะแต่งงานกับคุณมุ้ยไม่ใช่น้องพิมพ์
แม่ฉันคงจะยอมหรอกนะฉันเองเนี่ยก็เพิ่งคบกับเขา ครอบครัวเขาเป็นยังไงบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันยังไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้แกก็หาทางรู้ให้ได้สิวะ
อืม
ก็ถ้าบ้านคุณมุ้ยเนี่ยเขามีชาติตระกูลดีฐานะดีเท่าเทียมกันไม่น้อยหน้าไปกว่าน้องพิมพ์ของแกเนี่ย แม่แกก็น่าจะโอเคนะเว้ย
ผมอยากเจอคุณ
เรา ก็ได้เจอกัน ที่มหาวิทยาลัย อยู่แล้วนี่คะ
แต่ผมไม่อยากเจอคุณที่มหาวิทยาลัย กว่าจะเลิกเรียนก็ดึก กลัวคุณจะเหนื่อยเกินไป เจอกันวันอื่นได้ไหมครับ
โอ้ เราจะเจอกันวันไหนดีอะ เราก็ต้องทำงานอยู่ที่ร้านทุกวันเลย เฮ้ยวันจันทร์ วันจันทร์ร้านหยุด วันจันทร์ ได้ไหมคะ ฉันทานอะไรก็ได้ค่ะ
ผมรู้จักร้านบะหมี่อยู่ร้านหนึ่ง
ชื่อชื่อร้านอะไรนะคะ
ชื่อร้านเบิกฟ้าครับ
ฉันนั้นแค่แค่เธอคนเดียวที่คิดยังไง